โอกาสในการเกิดหยกที่เนื้อใสเนี่ยโอ้โห มันหนึ่งในล้านล้านหยกเป็นหินที่มีความซับซ้อนผสมผสานระหว่างแร่ธาตุหลายชนิดเกาะยึดกันอย่างแน่นไม่อยากจะดึงออกจากกันทำให้มันเกิดความแกร่งโอกาสที่มันจะเนื้อใสเนี่ยน้อยมากรอยแตกของหยกมันทำให้เกิดคุณภาพที่ดีมากข้างในช่องว่างให้เกิดการแทรกตัวลงไปปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้เหมือนการบ่มเหมือนเป็นการทำซุปซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเกิดเป็นความเพียวไอ้ผลึกที่เวลาส่องกล้องจุลทรรศน์เป็นเส้นซ้อนๆกันเส้นพวกนี้เนี่ยยิ่งเนื้อใสเท่าไหร่ยิ่งเนื้อแกร่งเท่าไหร่ยิ่งเนื้อเก่าเท่าไหร่เนี่ยเส้นเหล่านี้เนี่ยเราก็จะแทบมองไม่เห็นเลยความใสนี่สำคัญที่สุดนะถ้าเล่นหยกเนี่ยคือโอเคเครื่องตรวจเนี่ยว่าโอเคมีส่วนผสมของคอสโมคลอแอมฟิโบต่างๆเนี่ยท้ายที่สุดคุณภาพต้องมาดูด้วยสายตาของคนนั่นเองมันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นมาได้นะต้องใช้การบ่มเวลาเนี่ยเป็นล้านล้านปี